โหดูหมอกปังมากดูดิมาเป็นทะเลหมอกเลยนะพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยสวยมากดาวเร็วดาวเร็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 ว
เฮ้ยว้า
หมอกปังมาก
วสวยมาก
อันนี้ชื่อไร่แลนด์มาร์กนะครับคืนละ สองพัน บาท
ที่เราต้องเดินก็เพราะว่าฝนขาหมอกมาแล้วค่ะทุกคนเนี่ยได้สัมหมอกสัมผัสหมอก
ฟรีอาหารเช้า เห็นไหม <laughs>
สัมผัสหมอกอย่างแท้จริงเลย
เออเนี่ยมาถึงก็เจอเลย แลนด์มาร์ควิวเบอร์หนึ่งนะ
สวยมาก มาดูห้องกัน
เดี๋ยวไปดูห้องกันเดี๋ยวไปดูห้องกันนี่
ห้องสะอาดมากมีผ้าเช็ดตัวให้ด้วยค่ะ
เออเนี่ย
นี่ที่นอนอย่างดีเลยผ้าห่มหนานุ่มด้วย
เออผ้าห่มผ้าห่มเป็นแบบหนาเลยนะ
ชอบผ้าห่มแบบนี้นอนสบายอุ่น
อ่า
แล้วก็มีกาต้มน้ำร้อนค่ะ
นี่
กาแฟโอวัลตินมีน้ำให้
กาแฟโอวัลตินมีน้ำตรงนี้แล้วก็มีกระดาษทิชชู่
มีทีวีมีพัดลมนะคะ
มีทีวีมีพัดลม
มีห้องน้ำในตัวนะคะ
อันนี้เป็นกระทะน้ำอุ่นนะครับเป็นแบบแก๊สดูดิ เครื่องยังใหม่ๆอยู่เลยนี่ครับนี่ครับห้องน้ำสะอาดมากอ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านนอกกัน
เปิดประตูมา
เจอหมอกงี้เลย
เจอวิวแบบนี้เลยค่ะหมอกแบบนี้เลยค่ะทุกคน สูดอากาศบริสุทธิ์
เฮ้ยหมอกลอยมาแล้วหนึ่ง คืนเท่าไหร่นะ
คืนละ สองพัน บาทนะคะตกคนละหนึ่งพัน
อ่า
บาทนี่ฟรีอาหารเช้านะอืมน่ากินเหมือนกินอะไรสักอย่างกินหมูกระทะค่ะทุกคน
หมูกระทะ ต้องสั่งแล้วแหละดาว
มีหมูกระทะที่ไหนมีดาวที่นั่นค่ะนี่
โอ้โห หมูอันนี้เป็น
กุ้งหมึก
กุ้ง หมึกเออหมึกหมึก
หมึกหมึกหมูหมึกหมด
อันนี้เป็นผักนะครับนี่ดูหมอกเริ่มมาแล้วเห็นไหม เห็นไหมนี่
เริ่มเย็นแล้วนะคะดาวใส่เปลี่ยนเสื้อแล้วเริ่มเย็นแล้วเปลี่ยนเสื้อ
อ่า เย็นแล้วครับเย็นแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมกินหมูกระทะกันดาวกินเพลินคนเดียวเลยเมื่อกี้
เหลือไว้ให้อยู่เนี่ยไม่เห็นหรอผักเต็มหม้อ
อ่า อืม
น้ำจิ้มอร่อยนะน้ำจิ้มที่นี่อ่ะ
อืมอร่อย โอ้ยเจ็บ
ปูอัด
<laughs>
หกบาทสองบาทเนาะ
เธอเลยเป็นคนพาเล่นดาวถามว่าหนาวไหมดูชุดซะก่อน
หนาวพี่ชายฉันหนาวยิ่งดึกยิ่งหนาวค่ะทุกคน
โอเคเดี๋ยวเราจะนอนแล้วเจอพรุ่งนี้บ๊ายบาย
Good night
ถูดูหมอกปังมากดูดิมาเป็นทะเลหมอกเลยนะพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยสวยมากดาวเร็วดาวเร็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 วดาวกำลังแต่งหน้าอยู่นะเช้ามาแล้วนี่เป็นชุดข้าวต้มแล้วก็อันนี้เป็นเบรคฟาสต์เหรอขอบคุณมากครับพี่ อาหารเช้าเขาจะมาเสิร์ฟถึงห้องเลยนะนี่ครับ เดี๋ยวผมถอดแมสกัน ดาวมาแล้ว
เฮ้ยว้า
หมอกปังมาก
วสวยมากเห็นพระอาทิตย์ขึ้นด้วยอ่ะ
เออเนี่ยหมอกสวยมากเลยครับนี่ผมตั้งกล้องถ่ายไว้อยู่นะนี่ผมถ่าย timelapse ไว้อยู่เดี๋ยวเก็บไปภาพไปฝากนะนี่นะครับผมถ่าย timelapse ไว้อยู่นะสองตัวเลยใช้ใช้สองตัวเลยในการถ่าย นี่ รอชมภาพชมคลิปสวยๆนะ เป็นอีกหนึ่งที่พักหนึ่งที่วิวสวยมากๆนะครับไร่แลนด์มาร์ควิวผาหัวสิงห์ภูทับเบิกนะครับเดี๋ยวผมทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับเผื่อใครจะมานะในคอมเมนต์แล้วก็แคปชั่นนะครับเป็นไงฟินเวอร์ไหมนะ
ฟินเวอร์
นี่ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย